สวัสดีจ้าทุกคนป้า kwang คนโคราชบ้านเองกราบสวัสดีงามๆจ้า วันนี้ป้า kwang พามาเข้าสวนผักค่ะ เก็บผักกันนะคะป้า kwang อยากกินเมี่ยงค่ะ วันนี้จะเก็บผักจะได้ผักอะไรไปบ้างนะคะ ไปกินเมี่ยงทำเมี่ยงกินกันค่ะ โอ้โหสะใจค่ะ กินผักเยอะๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นผักกาดหอมจ้ะเพื่อนๆ ก็ใหญ่เลยจ้ะ เต็มแอปเปิลเลย เดี๋ยวเขาจะขยายออกมาอีกค่ะป้า kwang ก็จะเอาริเอาแต่ ไอ้ก้านใหญ่ๆของเขาค่ะ ที่อยู่ด้านล่างเนาะจ้ะ ก็จะไม่ถอนไปค่ะ เพราะว่า ถอนไปมันก็กินทีเดียวหมดเนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าเอาก้านใหญ่ๆข้างล่างของเขาเนี่ยก็คือเขาจะแตกหน่อแตกใบออกมาอีกค่ะ ก็จะได้เก็บกินเรื่อยๆจ้ะอู้ใบนี้ใหญ่แท้ๆเลย นี่ ผักกาดหอม กินแตะเมี่ยงโอ้ยสะใจ อย่างกรอบเลยจ้ะ เอาแต่ใบใหญ่ๆข้างล่างข้างล่างเขาจ้ะ ที่เหลือข้างบนเดี๋ยวเขาก็จะใหญ่อีกก็จะได้เก็บกินอีก โอ้ยได้หลายผักแท้จ้ะวันนี้คอย เอาสีแดงไปได้เนาะ สีแดง สีแดงนี่ ก้านเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไรค่ะ แต่ว่าสีสวยๆนะจ๊ะ อันนี้คือป้า kwang เนี่ยมีหลายกอนะคะ แต่ว่า มันตายค่ะ เพราะตอนนั้นที่เริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยมันยังเป็นช่วงท้ายๆของ หนาหิมะอยู่เลยจ้ะ คือตอนนั้นน่ะ มันเป็นเดี๋ยวน้ำแข็งลงนะคะ เกล็ดน้ำแข็ง เดี๋ยวก็มีลมแรงจ้ะ มันก็เลยไม่รอด ก็เหลือรอดอยู่แค่นี้จ้ะที่เห็นนี่ก็คือ รอบแรก ผักรอบแรก นี่ เนี่ยป้า kwang อย่างชอบเลยค่ะผักอันนี้ ใบมันจะออกแหลมๆจ้ะ กรอบกรอบ น่ะ ใบมันออกแหลมๆ แข็งๆนะคะนี่กรอบ หักโป๊ะๆเอาแต่ใบใหญ่ๆมัน โอ้ยโอ้ยหักซะได้บ่ <laughs> กอนู่นก็เอาไว้กินคราวหน้า ไปเอาอย่างอื่นอีกจ้ะ อันนี้ ผักกาดใบยาว โอ้ ใบยาวคักแท้จ้ะ ดูเถอะ เลยฝ่ามืออีก น่ะ เสียงหักด้วย ปัวๆ เลย ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ป้า kwang ไม่ค่อยได้ซื้อผักกินดอกค่ะ ป้า kwang ปลูกเองจ้ะ ทางนู้นก็เป็นสลัดคือกันค่ะ เดี๋ยวไปเลือกเอาใบใหญ่ๆ กรอบโป๊ะๆ เลยเอ้ย อันนี้ผักสลัดแดงใบเลื่อยจ้ะ ดูเถอะ ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวไปดูแปลงนู่นอีกค่ะ แปลงนู่นก็จะเป็นอีกผักสลัดอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คะน้าป้า kwang จ้ะ ผักป้า kwang นี่คือไม่ใช่ใช้สารพิษใดๆ เลยเด้อจ้ะ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยขี้งัว งามงามจ้ะ ดูเถอะ อันนี้ผักสลัดคือกันจ้ะ กอเบ้อเร่อเลยจ้ะ โป๊ะ โป๊ะ ได้ยินเสียงหักแล้วก็ โอ้ย สนุก โป๊ะ โป๊ะ <laughs> ไป ไป ป้า kwang นี่เป็นคนชอบกินผักค่ะ นะ คนโคราชนี่ชอบกินผักเนาะจ้ะเนาะ สังเกตดูหลายคนแหละ แต่คนภาคอื่น จังหวัดอื่นก็ชอบกินคือกัน ผัก ป้า kwang เก็บไปนี่กินแป๊บเดียวก็หมดจ้ะ หมดเมื่อไรก็มาเก็บใหม่ ผักชี อันนี้ผักชีไทยจ้ะ หอมหอม ผักชีไทยกลิ่นหอมแท้จ้ะ ผักชีฝรั่งกลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ผักชีไทยกลิ่นแรงกว่า นี่เริ่มออกดอกแล้วค่ะนี่ เริ่มติดดอกแล้วจ้ะ แต่ว่าป้า kwang มีหลายแปลงค่ะผักชีนี่ ตรงนี้สะระแหน่จ้ะ ใบอย่างใหญ่ เขามีแขนงแตกแขนงหลายจ้ะเนี่ย ตัดตรงที่เขามีแขนงเนี่ย เหลือแขนงทิ้งไว้เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวก็จะยาวออกมาเป็นพุ่มออกมาอีกจ้ะ เขาจะขยายเยอะมากเลยค่ะ ไอ้สะระแหน่นี่จ้ะ รากเขาจะไปทั่วทิศทั่วแดนเลยแหละจ้ะ นี่มันขึ้นมาเองเด้อจ้ะนี่ ของปีที่แล้วนะคะเนี่ย ดูเถอะจ้ะ ใบเบ้อเร่อเลย หอมแท้ๆ อุ้ยรากอย่างลึก ดูเถอะจ้ะหอม รากอย่างลึกเลย ต้นยาวยาว ตรงนี้ผักชีลาว ผักชีลาวก็ยังไม่ค่อยโตเต็มที่เท่าไรแต่ก็กินได้นะคะคำนี้ พอกินได้อยู่จ้ะ ยังไม่โตเต็มที่เท่าไร ลุงทอมมี่เขาให้ป้าkwangเก็บให้เขาจะเอาไปต้มมันฝรั่ง มันฝรั่งน้อยจ้ะ มันฝรั่งลูกเล็กๆน่ะ คนฝรั่งเขาเอามาต้มใส่ ผักชีอันนี้จ้ะ หอม พอแล้วเนาะ หลายๆแท้ๆนี่ก็กินกินไม่หวาดไม่ไหวพอละจ้ะ โหเพื่อนๆดูเถอะ ดูเถอะจ้ะมะยมฝรั่งได้จ้ะนี่ มะยมฝรั่ง เปรี้ยวตาปิด เนี่ย อืม อือหือ อือหือ ตาแจ้งวาบ <laughs> เปรี้ยวคัก ตาแจ้งวาบเลยคือ <laughs> นี่ มะยมฝรั่ง อย่างโดกเลยจ้ะแต่ว่า มันยังไม่ค่อยแก่เต็มที่เท่าไหร่ นี่ ค่ะป้า kwang ก็เก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนที่ชอบผักชอบปลูกผักเนาะจ้ะเนาะถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้า kwang ดาเด้อจ้า เพื่อป้า kwang จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และก็จะได้ไม่พลาดชมวิดีโอใหม่ๆของป้า kwang นะจ้า